นี่คือภาพจากยานสำรวจ Solar Orbiter นะคะ เป็นยานสังเกตการดวงอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นยานของ นาซา และองค์การอวกาศยุโรป สามารถจับภาพหลายพื้นที่บนดวงอาทิตย์ ขณะกำลังปล่อยคลื่นแม่เหล็กความถี่สูงนะคะ ซึ่งดรเมเฮอร์อันนิสาค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยมิชิแกน ได้เผยแพร่งานวิจัยนี้ผ่านวารสาร Physical Review Letters ยืนยันนะคะว่าการตรวจพบครั้งนี้เป็นการปล่อยรังสีแกมมาในปริมาณที่มากเป็นพิเศษ โดยความยาวของคลื่นแสงที่ปล่อยออกมา ถือเป็นการแผ่รังสีที่มีพลังงานสูงที่สุดของดวงอาทิตย์ เท่าที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ค่ะ ทั้งนี้นักวิจัยพบนะคะว่ารังสีแกมมาครั้งนี้มีพลังงานสูงเกือบเกือบ สิบ ล้านล้านอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งเป็นระดับที่นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เนื่องจากในอดีตไม่มีผู้ใดทราบว่าดวงอาทิตย์จะสามารถแผ่พลังแสงร้อนแรงได้ถึงขนาดนี้นะคะ จึงถือเป็นแสงอาทิตย์ที่ทรงพลังทำลายสถิติสูงสุดที่เคยมีบันทึกเอาไว้ที่ หนึ่ง ล้านล้านอิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ทีมผู้วิจัยนะคะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดแสงอาทิตย์จึงทรงพลังเพิ่มขึ้นหลายเท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แม้ในปัจจุบันดวงอาทิตย์ได้เข้าสู่วัฏจักรสุริยะรอบใหม่ ซึ่งนับเป็นรอบที่ ยี่สิบห้า ไปแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงเข้าใกล้การปะทุพลังงานระดับสูงสุดภายในสิ้นปีนี้ ตามวงจรทุก สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ รังสีเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายโลกได้ แต่เป็นปรากฏการณ์สำคัญต่อหลักการฟิสิกส์สุริยะ โดยเฉพาะเรื่องบทบาทของสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ค่ะ โดยทีมวิจัยศึกษาเรื่องนี้ผ่านกล้องเลนส์ชนิดพิเศษของหอดูดาว เอช เอ ดับเบิลยู ซี หอดูดาวพิเศษที่ใช้อุปกรณ์เป็นแท้งบรรจุน้ำ สองร้อย ตันจำนวน สามร้อย ถัง ตรวจวัดปริมาณรังสีแกมมาจากห้วงอวกาศก่อนตกกระทบพื้นโลก ซึ่งหอดูดาวนี้ออกแบบไว้เพื่อสังเกตอนุภาคที่เกี่ยวข้องกับรังสีแกมมาและรังสีคอสมิกพลังงานสูง ซึ่งอนุภาคของรังสีทั้งสองชนิด ถือว่ายังมีความลึกลับ เพราะไม่ทราบจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนค่ะ